ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันพุธที่ 27 มีนาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันหวยลาวพัฒนาออกมือนี้พี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เหม่งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ที่ 25 มีนาคม 67 ลาวพัฒนาออก 768 258ครับเลขล่างก็ออก82เนาะพี่น้องเนาะ ครับออกตัวเก่าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับของอาจารย์เหม่งงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นี่ครับส่วนอาจารย์ให้วิ่งเนาะครับเนาะบนล่างวิ่งรูด6กับ9เน้นที่9 9บ่มานะพี่น้อง6กับบ่มาแต่ว่าชุดวินนะพี่น้อง6 2 9 8 1ชุดวินเข่าเด้อครับเด้อ2882อยู่นี่แต่ว่าอาจารย์เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้ นะครับเพิ่นจับหน่อยหางเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าในชุดวินนี่เข่าอยู่เด้อพี่น้อง ครับเอามือนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ
ว่านเขียวห้าว
วันพุธ
หาเขาลงเรื่องเขียว
ลาวพัฒนาอาจารย์เหม่งนะครับเนาะหรือว่าอเหม่งนะครับ บนล่างวิ่งรูด2 กับ 9พี่น้อง2 กับ 9เน้นที่2ครับมาเบิ่งชุดวินนะพี่น้องเนอะ3 3 2 6 9 1นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเมื่ออาจารย์จับคู่พี่น้อง2 1 6 1 3 2นะครับ3 6 9 2 9 6นะครับ ครับนี่คือตัวเน้นพี่น้อง เลข3ตัวพี่น้อง6 3 2 9 6 2ครับแถมเลข4ตัวนั่นพี่น้อง9 6 3 2ครับ ครับตามนี้พี่น้อง ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับนี่คืออาจารย์ส่งมาให้นะครับ 27/3/2567 ครับชุดวิน32691 เด่น2รอง9โอ้มีเก่าๆนั่นพี่น้องเด้อเดี๋ยว
เขาเป็นตัวหยังตัวเด่นบ่
ครับ วงกลมไว้อยู่ดิอาจจะเป็นตัวร่องบ่ห ครับ99นั่นเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ กันเป่าไหมเนาะ
อืมสงสัย
ต้องใช้กันเป่ากันเบิ้ลครับ99ได้อพี่น้องเด้อ ครับ เกือบพอเทียบโมเบิง นะครับ อาจารย์วงกลมไว้99นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเอามือนี้เนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่27มีนาคม2567ลาวพัฒนาอาจารย์เหม่งบนล่างวิ่งรูด2กับ9เน้นที่2พี่น้อง ครับชุดวิ่นก็ตามนั้นได้พี่น้องเด้อส่วนอาจารย์จับคู่กับ21 61 32 36 92 96เน้น21 32 92ครับจะลืมเก่าๆเลยพี่น้องเด้อเถือเป่าเนาะครับเนาะส่วนเลข3ตัวก็ตามนี้แหละพี่น้อง ครับ ครับอันนี้คือตัวเด่นเนาะครับเนาะ962ครับตามนี้ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้ ปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้ FC ทุกคน โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ เด้อ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม